สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่เพื่อนๆทุกคนฮะ สิงห์ศรีสะเกษฮะสิงห์ศรีสะเกษ นี่เลยครับวันนี้ นำ เหรียญหล่อ รุ่นแรก นะฮะ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน เหรียญรุ่นแรกของท่านในเหรียญรอสอนะฮะ218สร้างขึ้นเมื่อปี2543นะฮะ2543เนื้อทองทิพย์นะสร้าง ด้วยกัน3เนื้อนะมีเนื้อทองคำ เนื้อเหล็กน้ำพีนะแล้วก็เนื้อ ทองทิพย์ เนื้อทองทิพย์มีสร้าง999องค์นะเพื่อนๆนะ นี่ฮะนำมาให้เพื่อนๆได้ชม เหรียญนี้ก็สวยงามฮะเป็นเหรียญหล่อนะฮะเหรียญหล่อ วัดบ้านจาน อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษบ้านผมเองฮะใกล้ บ้านนี้ใกล้บ้านผมนะใกล้บ้านผม หลวงปู่นี่ผม ไม่เคยเห็นท่านนะแต่เคยไปวัดนะไปวัดไปกราบ สรีระของท่านไม่เน่าไม่เปื่อยนะ อยู่ที่วัดบ้านจานนะครับ นี่ฮะฝากเพื่อนๆนะเพื่อนๆถ้าไปเที่ยวนะศรีสะเกษนะ แวะไป กราบ แวะไปดู นะฮะสรีระสังขารของท่านนะ ไม่เน่าไม่เปื่อยนะอยู่ในโลงแก้วนะ นี่ครับ เป็นเหรียญหล่อนะฮะเหรียญหล่อรุ่นแรก เนื้อทองทิพย์นะเนื้อทองทิพย์ นะครับเหรียญหล่อก็จะลักษณะแบบ มีเป็นจุดย่นๆนะฮะ นี่ฮะ นี่ครับมีเป็น ไม่เรียบฮะไม่เรียบฮะไม่เรียบ นะ นี่ครับ โค้ดก็จะ ตอกเลข number นะ68681นะ681โค้ดของ ส่วนโค้ดหยดน้ำนี่ก็จะเป็น โค้ดตมะนะฮะแล้วก็มียันอนุโลม อยู่ด้านบน ของตัวมะนะฮะเป็นโค้ดหยดน้ำนะฮะ ที่ลึกรศ218หลวงปู่หมุนนะฮะ นี่ครับ เนื้อก็จะเป็นเนื้อทองทิพย์นะฮะเหรียญหล่อนี่ลักษณะเหรียญหล่อก็จะไม่เรียบนะก็จะย่นๆเป็นกระบุมกระบิบนะฮะ เนี่ยฮะ นี่ฮะเป็นช่อฮะหล่อเป็นช่อนะฮะ นี่ครับเป็นเหรียญแต่ตรงนี้เป็นเหรียญนะนี่ครับ ก็จะเห็นรอยตะไบนะฮะรอยตะไบฮะ เอาฝากเพื่อนๆนะสิงห์ศรีสะเกษนะกด Subscribe กดกระดิ่งนั่นแหละฮะ ก็ กราบขอบพระคุณ เพื่อนๆนะ เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆคนนะที่เข้ามาชมวิดีโอที่ผมทำขึ้นมาทำคลิปขึ้นมา พระนิยมนะฮะทั้งไม่นิยมนั่นแหละฮะพระใหม่พระเก่าฮะ ที่ผมมีอยู่แล้วก็สะสม นำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ ครับ เนื้อนี่ก็จะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะแต่ก็มีราคาสูงพอสมควรนะ ถ้านิยมต้องเป็นเนื้อ เหล็กน้ำพีนะเนื้อเหล็กน้ำพีนี่สร้าง300นะ399 องค์ เนื้อทองคำสร้าง ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ4 องค์นะฮะ 3-4 องค์นี่แหละฮะ แต่เนื้อนี่สร้างเยอะที่สุดนะสร้าง999 องค์ เป็นเหรียญ ทำช่อนะเทช่อนะฮะ นี่ครับ ด้านข้างก็จะเป็นลักษณะนี้เลยฮะ นี่ครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆสวยงามเหรียญนี้ยังไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะฮะ ที่ผมได้มาก็ลักษณะก็อย่างนี้เลย นะครับ เรียกเนื้อทองทิพย์นะเพื่อนๆนะ สมัย 2-3 ปีที่แล้วนี่ หมื่นไปปลายนะฮะเหยียบแสนนะฮะเหรียญเนี้ย ราคาไม่ถูกนะฮะ แต่ตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่ฮะไม่รู้เท่าไหร่ เพื่อนๆนะฮะที่ชม คลิปสิงห์ศรีสะเกษเนี่ยฮะผมเนี่ยฮะเป็นกำลังใจให้นะฮะถ้าชอบนะฮะ หรือไม่ชอบให้ติชมนะฮะผม ใต้คลิปฮะ เดี๋ยวผมทิ้งไลน์ไว้ถ้าชอบนะแบ่งปันได้ฮะ ก็ ให้เพื่อนๆแบ่งปันได้ฮะถ้าชอบเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ไว้ ครับ เข้าไปที่ไลน์นะแล้วก็แคปหน้าจอเข้าไปที่ไลน์สอบถามได้ครับเพื่อนๆครับ ทุกรุ่นนะทุก ที่ผมทำคลิปไปทุกองค์นะพระเครื่องทุกองค์นะครับเพื่อนๆชอบนะ สอบถามราคาได้ฮะราคาย่อมเยาฮะ ครับ นี่เป็นคราบดินเบ้านะฮะที่ติดมาด้านข้างเนี่ยฮะตามนี้เป็นคราบดินโบราณนั่นนะฮะ ดินโบราณ นี่ครับที่ยังมีคราบอยู่เพราะว่าเหรียญหล่อนี่ ลักษณะการสร้างนี่นะฮะก็ต้องใช้ ดินขี้วัวนะดินขี้วัว นะ นี่ครับ ทำแบบนะด้วย ผม จำไม่ได้นะ การสร้างการอะไรเนี่ยฮะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมจะนำมาให้เพื่อนๆได้ มา ได้รู้นะฮะ ถ้าเป็นเหรียญหล่อเนี่ยนะฮะ โทษทีนะถ้าเป็นรูปหล่อองค์ลอยเนี่ยก็จะเป็น ขี้ผึ้งนะฮะ ทำหุ่นขี้ผึ้งนะฮะผมไม่แน่ใจว่าเหรียญหล่อนี่ใช้หุ่นขี้ผึ้งหรือเปล่านะฮะ ไม่แน่ใจเพราะว่ามันบางเหรียญท่านจะบางมากนะบางฮะเนี่ยฮะ แต่ถ้าเป็นรูปหล่ออย่างหลวงพ่อเงินเนี่ยฮะองค์ลอยก็จะเป็น ทำหุ่นขี้ผึ้งนะปั้นหุ่นขี้ผึ้งเข้าแบบหุ่นขี้ผึ้งนะแล้วก็ใช้ดินขี้วัวนี่ทานะฮะ ทาเข้าช่อนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นรุ่นแรกเลยก็ไม่ได้เข้าช่อนะก็คือ เท ตรงก้นเลยนะครับถ้าเป็นเหรียญ รูปหล่อองค์ลอยโทษทีฮะรูปหล่อองค์ลอยของหลวงพ่อเงินแต่ถ้าเป็นเหรียญนี่เป็นช่อนะทำเป็นช่อเนี่ยฮะ ผมว่าน่าจะเป็นลักษณะเดียวกันก็คือ ใช้ดินน้ำมันนี่แหละ หล่อเป็นแบบนะครับ เป็นแบบแล้วก็ทาด้วยดินขี้วัว นะฮะ แล้วก็เทเป็นช่อใช้ ทำแบบเป็นช่อนะเข้าช่อแล้วก็เทนะครับจะเห็นลักษณะนี้ครับ นี่ฮะ มีรอยตะไบนะครับนี่ครับ เหรียญหล่อนี่ก็จะไม่เหมือนกันนะฮะอาจจะคล้ายๆกันแค่นั้นนะฮะไม่เหมือนกันทุกองค์นะฮะ เนี่ยเหลือหล่อติดบ้างไม่ติดบ้างฮะอย่างมือเนี่ยฮะเนี่ยไม่ค่อยติด เนี่ยหูของหลวงพ่อเนี่ยก็ไม่ติดนะ บางเหรียญนี่ก็จะคือเป็นตะบุบตะบิบเลยนะฮะ เป็นเม็ดทรายเป็นอะไรพวกนี้นะเพราะว่า ถ้าเป็นเหล็กน้ำพีนี่ก็จะไม่สวยเลยนะไม่สวยเลยอันนี้เป็นทองเหลืองนะ เป็นเนื้อทองทิพย์นะก็ทองเหลืองนี่นะฮะก็จะละเอียดนิดนึงดูความสวยงามก็จะสวยงามกว่าเหรียญ ทุกๆเหรียญนะฮะ โทษทีนะทุกๆเนื้อนะฮะก็จะสวยงามเนี่ยหล่อมาก็แล้วก็จะสวยงามครับเพื่อนๆครับ โอเคนะครับโอเคนะฮะโอเคนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะก่อนจบคลิปนะฮะ กด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะฮะกดแชร์ครับเพื่อนๆนะสิงห์ศรีสะเกษนะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีฮะร่ำรวยเงินทอง ทุกๆคนนะฮะเพื่อนๆครับผิดตกประการใดนะฮะ ตำหนิติเตือนได้ฮะ กราบขอประทานอภัยเพื่อนๆนะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ